สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานเสี่ยบอย ไม่รู้ว่าชื่อทีมงานอะไรนะครับ โอ้เมื่อเช้าน่าจะจมนะนี่ เมื่อเช้าน่าจะขุดข้างในครับ ออกมาไม่ได้น่าจะจมหรือเปล่า เสี่ยบอยขับแมคโครเองนะครับ โอ้ทำไมเงียบแท้แมคโครนี่ เดี๋ยวเสี่ยบอยมาเอาตังค์ก่อน เอาตังค์ก่อน โอ้แมคโครเขาสภาพดีมาก ไม่มีลงเลยครับพี่น้องนี่ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ดูเทรลเลอร์ครับ สวยจัด ไอ้หลงนะครับนี่ อ้าวไม่เอาตังค์เหรอ โอ้ดินสวยมากเลยครับ เมื่อวานมาซื้อดินเสี่ยบอยยี่สิบเอ็ดเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เลยเอาตังค์มาจ่าย ตอนนี้เราก็ นั่งดูเสี่ยบอยไปก่อนครับ เดี๋ยวเสี่ยบอยจะลงมาเอาตังค์ โอ้ยคันนู้นไม่กล้านะครับเมื่อกี้ เพื่อนผมเองเสี่ยชัยครับ หัวก็จะล้านๆหน่อย <laughs> สงสัยจะคิดมากนะชัยนี่ โอ้ฝีมือจัดเสี่ยบอย หน้าดินสวยๆเลยครับ โอ้สภาพนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะรถนี้ สุดยอดเลยครับ รุ่นยอดฮิต นี่จะเป็น Mark ทรี นะ โคเบโค แต่ทำสีฟ้าเหมือน หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ เครื่องไม่มีควันเลย นี่ <laughs> วันนี้มาเอาตังค์ก่อน มาเอาตังค์ ค่าตักเมื่อวานน่ะ ลงมา เย้ เสี่ยบอยอายกล้องนะ โอ้ไฟฟ้าน่าจะครบครับคันนี้ ให้ดูเสี่ยบอยจะลงมาไหม ลงมาเอาตังก่อน ยี่สิบเอ็ดเที่ยวนะครับไม่รู้ว่าเสี่ยบอยจะเอาค่าตักเท่าไหร่ โอ้เสี่ยออฟมาแล้ว ร็อกกี้สีม่วงครับ เสี่ยออฟเสี่ยออฟ โอ้มาแล้วครับ นำหน้าโดยสติกเกอร์ทีมเดียวกันแล้วก็เบาๆอยู่ด้านล่าง สายลั่นนะครับคันนี้คนนะไม่ใช่รถ <laughs> คนจะลั่นกว่ารถครับ เมื่อวานเด็กน้อยตัวดำมาแจมนะซื้อดินยี่สิบเอ็ดเที่ยวครับ ก็ เอาตังมาจ่าย โอ้สายม่วงสายม่วง รอรอ ร็อกกี้ครับ โอ้เมื่อกี้อยู่กับทีมงานซับเหลือดีร็อกกี้นี่มีแต่สายปู้ทุกคันเลยนะ ติดโบครับ โอ้ดินสวยมากเลย ยังอมน้ำอยู่นะครับ นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาถ่ายคลิปทีมงานเสี่ยบอยครับ รถก็วิ่งอยู่ที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าคันนะครับ เอ๊ะแรกๆเห็นว่าหกคันเจ็ดคันนะหายไปไหนหมด เหลือห้าคันนะครับ โอ้เสียไกลมาแล้ว ตามหลังด้วย เท่าแก่ครับ เออ สายลั่นสายลั่น เด็กกาครับพี่ไกลครับคนนี้หล่อจัดเลยครับ โอ้ โหโอ้ โห แบบไหนนี่ อ่า สายเปรต <laughs> เสียไกลครับกำลังมีความรักช่วงนี้ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับความรักกำลังหวาน เอาถอยมา โอ้นุ่น เท่าแก่ เท่าแก่ใหญ่นะครับกันข้างหลังสีขาว เสียยา ลุงหยาลุงหยาเออเขาเรียกลุงหยา อย่า เดินหอบเดินหอบ วันนี้เด็กน้อยตัวดำไม่ได้วิ่งนะครับ วิ่งอ้อย กำลังขึ้นอ้อยอยู่ โอ้แต่แมคโครนี่ครับสุดยอดเลยนะผมว่าผมชอบมากเลยครับรุ่นนี้ ดูแลนี่โอ้โหได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเสี่ยบอย รถเก่าครับแต่ว่าการดูแลบำรุงรักษานี่สุดยอดมากครับ ดูครับไม่มีโหลดเลยนะ ชอบมากครับ เอาไปไกล อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาต จ่ายตังค์เขาก่อนบ๊ายบายครับผมฝากติดตามด้วยครับ